สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกุลธิดาบุญอุ้ย เลขที่ 9 วันนี้จะมาแนะนำวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนต้น เรื่องลิลิตพระลอ ไปชมได้เลยค่ะ
ชื่อผู้แต่งไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง เป็นวรรณคดีที่ได้รับยกย่องว่าเป็นยอดของวรรณคดีลิลิต เพราะแต่งอย่างดีวิเศษในด้านภาษา ปีที่แต่งไม่ปรากฏปีที่แต่ง ฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพกับร่ายสุภาพ มีร่ายโบราณอยู่บ้าง และไม่สู้เคร่งครัดในฉันทลักษณ์นัก จุดมุ่งหมายเป็นวรรณคดีเพื่อความบันเทิงในราชสำนัก เนื้อหาเป็นวรรณคดีบริสุทธิ์ เนื้อหาเป็นโศกนาฏกรรม คือ ลงเอยด้วยความตาย เนื้อเรื่องกล่าวถึงเมืองสองเมือง คือ เมืองแมนสรวง อันมีพระลอซึ่งเป็นโอรสของท้าวแมนสรวง และพระนางบุญเหลือ และเมืองสรองซึ่งมีเจ้าครองนครคือท้าวพิมพิสาคร มีโอรสคือท้าวพิชัยพิษณุกร มีชายาคือ นางดาราวดี และมีธิดาสององค์คือพระเพื่อนพระแพง ทั้งสองเมืองนี้เป็นศัตรูกัน ท้าวแมนสรวงยกทัพไปทำศึกกับเมืองสรอง ได้ประหารท้าวพิมพิสาคร ท้าวพิชัยพิษณุกรโอรสจึงขึ้นครองเมืองแทน ทางฝ่ายแมนสรวงเมื่อท้าวแมนสรวงสิ้นพระชนม์ พระลอก็ขึ้นครองเมืองแทน โดยได้อภิเษกสมรสกับนางลักษณวดี ต่อมากิตติมศักดิ์ความงามของพระลอเลื่องลือไปถึงเมืองสรอง พระเพื่อนพระแพงจึงให้พี่เลี้ยงไปอ้อนวอนปู่เจ้าสมิงพรายช่วยทำเสน่ห์ให้พระลอเสด็จมาเมืองสรอง ท้ายที่สุดด้วยคาถาอาคม พระลอจึงเสด็จสู่เมืองสรองพร้อมพี่เลี้ยงคือ นายแก้วนายขวัญ ยังความเศร้าเสียใจแก่พระนางบุญเหลือ พระนางลักษณวดี และชาวเมืองแมนสรวงอย่างมาก พระลอทรงเสี่ยงทายน้ำที่แม่น้ำกาหลง ถึงแม้จะปรากฏลางร้าย ก็ทรงฝืนพระทัยเสด็จต่อไป ไก่ผีของปู่เจ้าสมิงพรายล่อพระลอกับนายแก้วนายขวัญไปจนถึงสวนหลวง นางรื่นนางโรยพี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพง ออกอุบายลอบนำพระลอกับนายแก้วนายขวัญไปไว้ในตำหนักของพระเพื่อนพระแพง ท้าวพิชัยพิษณุกรทรงทราบเรื่องก็ทรงพระเมตตารับสั่งจะจัดงานอภิเษกพระลอกับพระเพื่อนพระแพงให้ แต่พระเจ้าย่าเลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงยังทรงพยาบาทพระลอ อ้างรับสั่งท้าวพิชัยพิษณุกร ตรัสสั่งใช้ให้ทหารไปรุมจับพระลอออกอุบายลอบนำพระลอกับนายแก้วนายขวัญไปไว้ในตำหนักของพระเพื่อนพระแพงและพี่เลี้ยงทั้งสี่ ช่วยกันต่อสู้จนสิ้นชีวิตทั้งหมด ท้าวพิชัยพิษณุกรพิโรธพระเจ้าย่า และทหารรับสั่งให้ประหารชีวิตทุกคน พระนางบุญเหลือ พระนางลักษณวดี ทรงส่งทูตมาร่วมงานพระศพกษัตริย์ทั้งสาม ในที่สุดเมืองแมนสวงและเมืองสรองก็กลับมาเป็นไมตรีต่อกัน คุณค่า ลิลิตพระลอ ได้เค้าเรื่องมาจากนิทานพื้นเมือง แสดงถึงสภาพความเป็นไปของสังคมในเวลานั้นอย่างเด่นชัดหลายประการ อาทิ ด้านการปกครอง คือ เป็นเมืองเล็กๆ ตั้งเป็นอิสระแก่กัน และการปกครองแบบบูรณาสิทธิราชย์ ด้านความเชื่อ เช่น เชื่อเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ ภูตผีปีศาจ เสน่ห์ยาแฝด โชคลาง ความฝัน และความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน นอกจากนี้ยังจะทำให้เห็นสภาพสังคมทั่วไป เช่น การใช้ช้างทำสงครามและพาหะ ความนิยมและการขับร้อง และการบรรจุพระศพกษัตริย์ลงโลงทอง ภาษาเชิงวรรณศิลป์ในลิลิตพระลอที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดแห่งลิลิต ยังกลายเป็นแบบอย่างและทรงอิทธิพลต่อกวีในสมัยต่อมาด้วย ตัวอย่างวรรคทองในวรรณคดีที่ประทับใจ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเขือพี่หลับใหลลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ แปลความว่า มีเสียงล่ำลืออ้างถึงอะไรกัน เสียงนั้นยกย่องเกียรติของใครทั่วทั้งพื้นหล้าแผ่นดิน พี่ทั้งสองนอนหลับใหลจนลืมตื่นหรือพี่ พี่ทั้งสองจงคิดเอาเองเถิด อย่าได้ถามน้องเลย
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำวรรณคดี ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับชมค่ะ